สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อผมครับ บ่าววีครับผม อยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับพี่น้อง มาครับมื้อนี้ บรรยากาศยามบ่ายมันเป็นตากินนะครับพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง อ่อมขี้เหล็กครับ อ่อมขี้เหล็กใส่หนัง ใส่เนื้อเสือพร้อมครับพี่น้อง มีเนื้อเสือนำ มีหนังงัวแน่นๆ ขี้เหล็กข้นๆ ครับ แล้วก็มีลูกโดดใส่กับผักชีลาวจักหน่อยครับ แล้วก็ตับด้วยต้นหอมครับ มีผักแกล้มมานำจักหน่อย มาพี่น้อง ลองเบิ่งฮ้อนๆ เด้ครับนี่ มันคือสิเย็นนะ ลมแฮงหลาย เบิ่งครับ ซดเบิ่งจักคำก่อน นัวหอมหวานเลยครับ มักต้นหอมครับ ต้นหอมใส่หลาย โอ้ <coughs> นึบหนับดีขนาดครับ ใส่เนื้อเสือมานำครับ พอได้มีรสชาติมันๆ หอมผักอีตู่ครับพี่น้อง ใส่บักหลายผักอีตู่ก็ได้ เบิ่งครับ ลมแฮงเลยครับ ส่วนเบิ่งพี่น้องเอ้ย ดอกผักอีตู่ครับ โอ้ แมงไม้ก็หลายพี่น้อง ปิดติบข้าวก่อน มันแห้งครับ ลมพัด เบิ่งครับ หนังเน้นๆ เข้มข้นขนาดเลยครับ ดีครับพี่น้อง ดอกผักอีตู่หอมครับ มันต้มจืดโพดครับ มันเลยบ่มีรสขม ผมว่าต้องมีขมแปร่มๆ จักหน่อยครับ พอดี แซ่บ แมงวันครับพี่น้อง โอ้ย ส่วนจะคำแซ่บๆ นะครับ คำบักใหญ่พี่น้อง อำทำดีขนาดเลย ผักเข้าหน่อยหนึ่งครับ ถือว่าแซ่บคักหลายพี่น้องมื้อนี้ แกงอ่อมขี้เหล็กนะครับ ใส่หนังงัว ใส่เนื้อเสือนำนิดหน่อย พอเป็นแบบความหนึบหนับหนึบหนับของหนังงัวนะครับ ใส่กับความมัน ความหวานของเนื้อเสือ เสียแนวเดียวขี้เหล็กมันบ่ค่อยขมครับ ถ้ามันขมจักหน่อยหนึ่งสิพอดีเลยครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อ ฝากช่องบ่าววีแหน่ ฝากคลิปบ่าววีฟรีสไตล์ ฝากทุกคลิป ทุกกำลังใจของพี่ของน้อง ทุกคอมเมนต์ ทุกการไลค์การแชร์ มันคือกำลังใจที่ส่งให้ผมมีพลัง อยากเฮ็ดคลิปดีๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง พี่น้องอยากเบิ่งหยัง อยากกินหยัง อยากให้เอาหยังมาลงก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับเด้อ ผมถ้ารับฟังความคิดเห็นจากพี่จากน้องสู่คู่สู่คน พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ่าววีขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อครับ